Oh, daar. <laughs> De varkentje. Komt ze nou langs de garage?
Oh, zo.
Die kan ook.
Ja, ze loopt de hele tijd rondjes. Ze zijn wel wat actiever geworden, ja.
Ja. Maar misschien komt ze. Ja, ja, daar, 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 daar. Bij die
Ja, ja, ik zie het.
<laughs> หมูน้อยค่ะ <laughs> สำรวจสวนแล้ว สวัสดีเด้อจ้าเพื่อนๆ ทุกบ้านทุกคนค่ะ มาค่ะ พ้อกันอีกแล้วกับเอื้อย Tutaphafan <laughs> จะใจแฮปปี้ <laughs> หมูน้อย หมูน้อยอาย อันนี้เสียงเพิ่นนี่ค่ะ ที่เอื้อยบ่เว้านี่ก็คือเบิ่งอันเพิ่น เห็นเงียบไปเลย พุ้น ไปแล้วเลาะแล้ว บัดนี้ก็เมือบ้านแล้วค่ะ บัดนี้ก็เมือเฮือนเพิ่นล่ะ พากันไปเลาะบ้านสวน เลาะป่ายางล่ะ อันกะมื้อใหม่วันใหม่สดชื่นสดใสกันเด้อค่ะเด้อ วันนี้นั่งจึ้งอยู่ค่ะ อากาศดี ลมเย็นๆ ทักทายกันอันแต่ละมื้อเนาะค่ะเนาะ มากินกาแฟนำกันค่ะ มื้อใหม่วันสดชื่นสดใสก็คือเพื่อนๆ มีแต่ความโชคดีนำอันมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เพลินดีนะคะมีหมูน้อยกันนะ ว่ากำลังเป็นตะแพงตอนนี้คำอายหดน้ำต้นไม้ดอกไม้นี่ก็ ย่างตามหลังค่ะตามสายยาง อายหดแล้วแล้วก็ คือบ้านหูจักความเนี่ยค่ะบ้านเก็บสายยงสายยางแล้วบ้านก็เหมือเนี่ยค่ะประกันเหมือสองคนอันสองตัวบ้านนะคะ วันนี้มันมาสำรวจอันบ้านสวนตั้งแต่เช้า อ้อมไปหลายรอบแล้วเด้อค่ะ <laughs> ก็เบิ่งแล้วก็เพลินดีเนาะค่ะเนาะ ไอ้ตุ๊กตาก็ดีใจที่อ้ายบุญรอดมีอันเพื่อนค่ะ อันนางสาวบุญหลาย <coughs> ประกันอยู่ วันนี้ก็เริ่มพากันอัน สำรวจพื้นที่เนาะค่ะเนาะมีหมู่ก็พากันไปว่างั้นเถอะปะ อ้ายบุญรอดก็มาช่วงใหม่ๆที่ว่าเพิ่นไปผจญภัยมาหั่น บ่อยากออกจากเฮือนเลยค่ะ ย้านเนาะค่ะเนาะเอ้ยว่างั้น เป็นย้านก็บ่ติดอกค่ะเพราะว่าผจญภัยทั้งคืนเนาะค่ะเนาะ โดนหมาล่าเนาะค่ะเนาะ มาฮอดเฮือนตอน10 โมงเช้าเอ้ยว่าเพิ่นเก่งขนาดค่ะ เอ้ยยังจำภาพได้อยู่เอ้ยตุ๊กตา มาอยู่นำครัวเอ้ยเนียนเอ้ยเหลียวไปแล้วอั้น เงียบเด้อค่ะเพราะว่าคิดว่าอันโอ้ยบ่มาแล้วคิดว่าตายว่ากันไปหาหมดแล้วเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เว้าความเก่าเรื่องอ้ายบุญรอด เหลียวไปว่าเห็นหมูน้อยอัน โตสั่นทึดๆเลยค่ะตอน10 โมงเช้าจักเหี่ยวเข้าจักยานจัก มดกัดเนาะค่ะเนาะมดแดงทรายมดส้มมีหมดล่ะค่ะมันอยู่นำป่าจักมาแต่ทางเลยค่ะอยู่นำครัวเอ้ยเนี่ยเหลียวไปอันโตสั่นทึดๆคือมัน สั่นเนี่ยค่ะเอ้ยเหลียวเอามา ฮ้องหาอายแล่นไปหาอันพ่อพัน ตั้งแต่หันมาก็ หลายมื้ออยู่เด้อค่ะที่เพิ่นบ่ได้ออกจากบริเวณบ้าน เดี๋ยวนี้มีหมู่อันนางสาวบุญหลายแล้วพากันเล่นแล้วก็ แฮปปี้เนาะค่ะเนาะสดชื่นก็เห็นแล้วก็มีความสุขค่ะ <laughs> กลมสดาอุดอุดอุด <laughs> มาเข้าทักทายอยู่นำหน้าอันทางหลังประตูเฮือนละ เพื่อนเอ้ยก็มักค่ะชอบไปเบิ่งเพิ่น สวัสดีครับสวัสดีค่ะบุญรอดบุญหลาย ไปแล้วบัดนี้เอา เสียงเพิ่น <laughs> เอ้ยตุ๊กตาก็อีก3มื้อก็ กลับบ้านนะคะกลับประเทศอันต่างประเทศบ้านต่างประเทศกลับเนเธอร์แลนด์ละ อีก3มื้อเนาะค่ะเนาะ ก็ไวขนาดเดียวค่ะไวไว แต่ก็ยังว่าเนาะค่ะเนาะ อันการอันมาอันเยือนกันก็มีการสิ้นสุดแม่นบ่ค่ะก็ต้องถึงเวลา กลับก็ต้องกลับ เนาะค่ะเนาะ ก็มีความสุขค่ะได้มาอันรับรู้เรื่องราวอัน happy หลายเรื่องเนาะค่ะเนาะ เรื่องราวเศร้าก็มีคืออันหมาล่าหมูน้อยเนาะค่ะเนาะอันที่อยู่นำบ้านสวนนี่ค่ะ เรื่องราว happy ก็เยอะค่ะก็ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหานำชีวิตเนาะค่ะเนาะ ก็อยู่แล้วก็มีความสุขบ้านสวนก็ อุดมสมบูรณ์ด้วย อันนี้ค่ะพืช อันตะเลสันต้นไม้อันผลไม้เนาะค่ะนก หนูกระจอนกระแตอันแต่มีหมดแล้วค่ะ กบเขียดมีหมดเนาะค่ะเนาะเห็นหมดมดส้ม แล้วที่สำคัญก็ชีวิตหมูน้อยอ้ายบุญรอด อ้ายบุญรอดมีมากัน3ตัวเนาะค่ะเนาะ เรื่องราวก็ ทีแรกมาตัวเดียวอ้ายเลยขี้ตูนแล้วไปเอามาหมูอีก2ตัว อยู่กันมาได้เกือบ ก็อาทิตย์แล้วเลยค่ะหมาเริ่มมาล่าซะ แล้วเสียอันตายอันโตนึงขาขาดเนาะค่ะเนาะเอ้ยผู้เอามาใหม่เอามามือเอามาทีแรกตัวใหญ่กว่าหมู่ สงสัยน่ะรับ สู้กับหมาคือน้องหนีเอ้ยว่าอันเอ้ยว่า หมูน้อย2ตัวนั้นแล่นหนีนะคะเหลือไอ้บุญรอดคนเดียว อีกตัวคนนึงจักตายหรือว่าคนจับไปหรือว่า โดนหมากัดหมาล่าก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะไปหาแล้วบ่เจอก็เลยเศร้าค่ะ ก็เหลือไอ้บุญรอดก็ ทางหลังเพิ่นก็เป็นอันมีรอยหมาข่วนอยู่ด้วยค่ะเพิ่นก็บาดเจ็บเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นมา ก็มีชีวิตรอดมาได้ถึงได้ชื่อไอ้บุญรอด ไอ้ก็เลยตั้งชื่อว่าไอ้บุญรอดเรื่องหมูเนาะค่ะนี่ แล้วจากนั้นมาก็2มื้อต่อมาไอ้ก็เลยไปเอาอีก อันนางสาวบุญหลายมาอยู่นำขี้ตนก็พากันอยู่นี่ค่ะนี่ เบิ่งพากัน ดุดเตอแล้ว อันนี้ล้างน้ำอายเอ๊ะจะน้อยเพิ่นก็ ตกล้างน้ำหรือเปล่า <laughs> กำลังขี้ดื้อเนาะค่ะเนาะ โอ้บ่ตกค่ะไปละไปกันแล้ว2คน ก็มีความสุขว่างั้นเถอะอันชีวิตอันหมูน้อยบ้านสวน แล้วก็ภูมิอากาศเอ้ยมาอยู่ก็ มันก็เป็นอากาศดีเนาะค่ะเนาะอากาศร้อน De varkentje bij die tegel. Varken bij die tegel. เนี่ย แฟนเอ้ยถามว่าอันเสียงแต่เสียงหมูน้อยอันไปดุดอัน กระเบื้องว่ะกระเบื้องที่อายเพิ่นวางไว้นำท่ออันหลังน้ำเนี่ยค่ะ ก็มีความสุขไปอันเผามาบ้านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็อีก 3 มื้อก็เมือค่ะ กระเป๋าก็จัดแล้วเอ่ยก็นะ เรียบร้อย ก็มีแต่ไปอันลาญาติเนาะค่ะเนาะ ไปอันสวัสดีเพิ่น ก็พ้อกันอีกก็เป็นเทื่อหน้าแม่นบ่ค่ะ ก็ว่าแบบนี้ถ้าว่ามีชีวิตอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ละคนก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันโลกมันเปลี่ยนเนาะค่ะเนาะ ก็เอ่ยก็ใส่ให้ฟัง เพราะว่าอันญาติเอ่ยมาเที่ยวอันบุญเดือน 4 ก็บ่มีคู่กรณีนะคะ ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วอยู่ดีหั้นไปชนต้นหมาก เห็นเอ่ยบอกว่าอันส่งอันโรงพยาบาลอยู่ตัวจังหวัด เข้า ICU เลยเด้อค่ะ บ่มีคู่กรณี แต่ว่ารถมันพุ่ง จักมันไปเอ็ดวิธีเลย รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยค่ะ พุ่งไปชนต้นไม้ ดีบ่แม่นต้นไม้ใหญ่ เป็นต้นหมากแล้วมันยืดหยุ่นได้เนาะค่ะเนาะ แต่ก็เละค่ะ หน้าตาเละ เพิ่นบอกว่าต้อง โอ้ อีกเยอะค่ะ อุบัติเหตุมันน่ะเกิดนี่ เอ่ยยังใส่ให้ฟังค่ะ เพราะคนเฮามันบ่แน่เดี๋ยวนี้เนาะค่ะเนาะ ต้องดูแลตัวเองสุขภาพทุกคนเลยค่ะ ก็มีแต่ความสุขความโชคดีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ อ่ะ สดชื่นทุกคนเลยนะจ๊ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่มากินกาแฟกับเอื้อย Tutaphafan สวัสดีค่ะ